ดาวเคราะห์โลกกำลังทำงานอยู่อย่างขมักเขม้น ในการเพิ่มระดับคลื่นความถี่ของตัวโลกเองให้สูงขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้ไปถึงจุดที่กระบวนการเปลี่ยนรูปแบบครั้งใหญ่นี้สามารถเกิดขึ้นได้ ซึ่งคลื่นพลังงานที่มีจากจักรวาลนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของการออกแบบอย่างชาญฉลาด ที่จะผลักดันให้โลกและพวกคุณได้เลื่อนระดับพลังงานขึ้นสู่ระดับที่สูงขึ้น แต่มันก็ขึ้นอยู่กับพวกคุณว่าได้มีการเตรียมความพร้อมด้วยการทำตัวให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงนี้หรือไม่ ฉะนั้นเพื่อให้พวกคุณได้ไปถึงจุดหมายปลายทางเสียที จึงขอให้พวกคุณใช้ศักยภาพจากภายในที่พวกคุณมีอยู่แล้วให้เป็นประโยชน์ และใช้เทคโนโลยีใดๆก็ตามเท่าที่พวกคุณมี เพื่อการเรียนรู้ในการเตรียมความพร้อม ทั้งในด้านการรักษาเยียวยากายเนื้อและจิตวิญญาณของพวกคุณเอง และทำจิตใจให้เบิกบานอยู่เสมอ จงเชื่อมั่นว่าแก่นแท้ของหัวใจของพวกคุณคือความรัก จงมั่นใจว่าสิ่งที่พวกคุณได้ครอบครองและยึดเหนี่ยวอยู่ในเวลานี้ คือความรัก ขอให้มั่นคงอยู่กับอิสรภาพของความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ให้ได้อย่างต่อเนื่อง และจงระลึกไว้เสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกคุณต้องการ มีพร้อมสรรพอยู่แล้ว ในใจกลางหัวใจของพวกคุณแล้ว และหัวใจของพวกคุณก็เป็นบ้านของเมอร์คาบะของพวกคุณเอง ดังนั้นความเจริญรุ่งเรืองแบบไม่รู้จบแห่งสวงสวรรค์มันจึงเป็นของพวกคุณอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นแล้ว จงเป็นมัน และจงรู้สึกถึงมัน